ครับสวัสดีทุกท่านครับ เรากลับมาพบกับซีรีส์ฆาตกรสุดโหดอีกแล้ว นี่คือ Poop Killer ภาค สอง ผมไม่คิดว่ามันจะมีภาค สอง แต่ที่สำคัญคือมันมีภาค สาม ด้วย วันนี้เราจะมาย้อนความกันว่าไอ้ฆาตกรขี้คนนี้หลังจากที่มันได้ก่อเหตุอุกฉกรรจ์เอาไว้ในภาคแรก ใครดูไม่ทันไปย้อนดูในช่องได้นะครับ Poop Killer ภาคแรกเนี่ยหมูอุกอาจมาก เหตุเกิดที่ร้านเช่าวิดีโอ พนักงานที่รับเคราะห์คนนั้นซวยมากโดนขี้ปาอัดหน้าขี้หักคาหน้าโอ้เรียกว่าฉาวโฉนะครับแล้วก็เหม็นหึ่งนะครับแต่วันนี้ภาคสองครับฆาตกรคนนั้นยังลอยนวลอยู่แล้วมันจะมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้มันจะโหดเหี้ยมกว่าเดิมหรือไม่เรามาติดตามได้ในเกม Poop Killer ภาคสองครับผมฆาตกรขี้โอ้โหกดเริ่มเกมเป็นเสียงตดมึงนี่ก็อ่ะใครกินข้าวก็ขอให้กินให้อร่อยครับผมส่วนใหญ่คนชอบดูคลิปพี่นัทตอนหกโมงเย็นเพราะว่าพี่นัทปล่อยคลิปหกโมงเย็น กลับมาแล้วกับฆาตกรขี้ภาคสองเหตุเกิดที่ไหนวะเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่ง นั่งดูดปุ้นอยู่โอ้โหปุ้นจริงๆครับเพราะว่ามีบ้อง แต่ไม่ใช่ช่วงนี้กัญชาเสรีแล้วนะครับดูดแต่พอดีนะเดี๋ยวจะช็อกตายกันก่อนเกมนี้ก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการนำเสนอเหมือนภาพยนตร์นิดนึง เห็นป่ะมีแบบ intro อะไรประมาณนี้ ผมขออนุญาตแล้วกันนะครับคือตัวเกมเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างสีทะมึนทึนเลยทีเดียวจะพยายามเฮ้ยแต่ว่ามีปรับภาพนะแบบ Horror Horror คือความน่ากลัวนิดนึง พี สอง ก็มี อันนี้ภาพแบบ พี สอง เอ้ยชัดนะอันนี้ชัดดี พี เอส เอ็กซ์ ก็คือ พี หนึ่ง แตกๆหน่อยแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าห้า เยโด ชอบแบบไหนครับผมว่า พี สอง ก็ก็โอเคนะ หรือ Horror Horror ก็จะดูแบบ มัวมัวมืดๆหน่อยจัดแบบ พี สอง แล้วกันคมๆเริ่มเกมกันแล้วครับ มีบางอย่าง อยู่ตรงนี้ด้วยเป็นรูปภาพของผู้ชายคนหนึ่งทำหน้าเหวอๆเหมือนเมาปุ้นฟูก ที่นอน แสงม่วงๆน่าจะเป็นห้องอ่าเนี่ยกูว่าแล้วคือการจะปลูกกัญชาให้มันขึ้นดีเนี่ยมันต้องมีการควบคุมอุณหภูมิควบคุมเขาเรียกว่าแสง ยู วี ด้วยนะครับห้องนี้ก็คือห้องเพาะพันธุ์กัญชานั่นเองครับ มีต้นเล็กต้นน้อย แต่เราเห็นพฤติกรรมของฆาตกรคนนี้ดีนะครับคือเขาจะออกมาฆ่าคนก็ต่อเมื่อที่นั่นไม่ทำความสะอาดส้วมให้ดีก็คือใครที่ขี้เลอะเทอะสกปรกมากๆฆาตกรคนนี้จะออกมาตามล่า นี่มึงปลูกทั้งบ้านเลยนี่ ไหนดูดิ เพื่อนเราแม่งนั่งเมาอยู่ตรงนี้ว่ะ โอ้โหโอ้โหเคิร์มเลยดิ เพื่อน นายโอเควะเพื่อน หน้านายโคตรเมาเลย เลเก้สุดๆโอ้โห เบานี่ยำเป็นผงผงก็เตือนน้องๆหนูๆไว้นะครับยาเสพติดไม่ใช่สิ่งที่ให้คุณประโยชน์เพราะฉะนั้นอันนี้ดูเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับกัญชาเสรีแล้วเนาะแต่ว่าจะเสรีแค่ไหนก็ต้องมีจิตสำนึกด้วยนะครับแล้วก็มีความเหมาะสมอยู่ด้วยนะครับ เดินสำรวจกันต่อว่าบ้านนี้มันมีอะไรกันแน่ เท่าที่ดูแล้วก็เป็นบ้านปกติที่มึงยำทุกที่เลยเหรอเนี่ยอันนี้ห้องครัวครับ ห้องครัวพื้นลายสกอต โอเคห้องครัวทะลุกับห้องนี้ ทางด้านขวา เฮ้ย ถามจริงเดจะอะไรขนาดนั้นครับเนี่ย โอ้ยเชี่ยมันปลูกทั้งบ้านเลย แล้ว ประตูนี้เป็น น่าจะเป็นประตู เอ๊ะ อะไรเนี่ย What the fuck อ้าวมึงเพิ่งมาเคาะ คือกูเปิดรอมึงแล้วมึงเคาะอะไร เคาะอากาศเหรอ สวัสดีครับ ดิแลนครับคนนี้ชื่อดิแลนเป็นเพื่อนเราป่ะ Hey bro ฉันเอาของมา เปิดใหม่ไหม ยังไงอะ หรือมาเอาของ ว่ามึงน่าจะมาเอาของมากกว่า เนี่ย โหเราเป็น dealer เหรอเนี่ย ขอบใจมากเพื่อน เอ้ย เป็นพ่อค้าว่ะ กัญชาสร้างอาชีพอะปลูกแล้วสร้าง นี่มีทีวีด้วย ทีวีนี่ดูอะไรครับเนี่ย หนัง เปิดไฟหน่อยไหมมึง มีคนมาเคาะห้องอีกแล้วครับ ธุรกิจมันรุ่งโรจน์ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มาโก้ นี่มันรัสเซียปะ ไอ้บิลลี่ เอามาดูดเนื้อกันหน่อยดิว่าเพื่อนแมวนะเพื่อน จาเมล เอ้ย จามามันแบบมันแห้งไปแล้วเนี่ยมันเมาไปแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งฉันปวดขี้มากเพื่อน ขอร้องนะ ฉันขอเข้าไปหน่อยได้ไหม แม่งเอ้ยไอ้มาโคนี่แม่งชอบมาขี้ใส่บ้านคนอื่นเขาเป็นที่อะไรวะเนี่ย เอ้ยเพื่อน ใจเย็นนะ ฉันแค่อยากจะเยี่ยวเฉยๆฉันไม่ขี้หรอก ก็ได้ งั้นเข้ามา ไอ้เหี้ยดูท่าเดินแม่ง แม่งเดินเดินไอ้สัตว์มึงตดแล้วอะ ไหนมึงบอกว่ามึงจะมาแค่เยี่ยวไงไอ้เหี้ยมึงขี้ใส่บ้านกูโอ้โห มึงเยี่ยวเหรอเนี่ย เฮ้ยนั่นแท่งอะไรอะ โอ้ my god โอ้โหแมงวัน อะไรของมึงเนี่ยมาโค ส้วมกูกดไม่ได้อยู่นะเว้ยตอนเนี้ยเดี๋ยวก่อนมึงขี้เอาแมงวันออกมาจากไส้มึงด้วยเหรอหนักมากครับแท่งๆนั่นหนักมากโอ้โหไอ้เหี้ยกูรู้แล้วแท่งอะไรตายแล้ว
Yeah, boy.
ไอ้มาโคจังไรมาก นั่นมันขี้ ไม่นะสาเหตุหลักของการตายของคนอเมริกันเกิดมาจากการขี้แล้วไม่กดทำให้ฆาตกรขี้ออกมาล่า โอ้แล้วกดไม่ได้จริงครับมึงโอ้โหมึงแดกอะไรเข้าไปมึงถึงได้ขี้ออกมาเยอะขนาดนี้เนี่ยเอาลำไส้ออกมาเลยปะเนี่ยเหี้ยทุเรศจริงๆลีโอเกมอ๋อเป็นพวกมีมของ ดูความเหี้ยของคนนะ แล้วมึงก็ปล่อยให้มันเข้ามาขี้นะมึงก็รู้นิสัยมัน แล้วจามาเพื่อนเราก็คือนั่งเออแดกไปแล้วครับ แล้วมันเข้ามาดูดเนื้อต่อด้วยนะ มาโก้ไหนมึงบอกว่ามึงจะไม่เยี่ยวอย่างเดียวไงมึงทำให้ห้องน้ำเราพังแล้วเนี่ย เอ้ยโทษทีเพื่อน ฉันแค่ต้องขี้นิดนึงว่ะเพื่อน จามาบอกเฮ้ย ไอ้เหี้ยมาโก้ขอโทษนะผมต้องต้องแปลหยาบนิดนึงนะเพราะว่านี่เป็นชาวแก๊งนะสารเลวมาโก้ทุกครั้งเนี่ยมึงเข้าห้องน้ำห้องกู มึงทำส้วมเต็มตลอดเลยเอ้ยไม่เอานะ เราต้องเอาขี้นั่นออกจากที่นี่แล้วไม่งั้นฆาตกรขี้ อาจจะมาไล่ล่าเราก็ได้นะเว้ยช่วงเนี้ย <laughs> มันกำลังออกอาละวาดอยู่ เอ้ยมันเป็นเรื่อง อ่ะกูทำเสียงผิด ไอ้มันเป็นเรื่องจริงนะเว้ยมาโก มันมีอยู่จริงนะเว้ยมันจะฆ่าคนที่ไม่กดส้วมหลังจากที่ขี้แล้ว <laughs> เออมันเอาส้วมมาสวมหัวด้วยแล้วมันก็ชอบปาขี้ใส่หน้าผู้คนนะ เออพระเจ้าช่วยฉันกลัวจังเลยเรารีบไปจัดการขี้นั่นกันดีกว่า เอ้ยเพื่อนขี้นั่นไม่ใช่ของกูอ่ะมันเป็นขี้ของมึง <laughs> กูไม่ทำ ไอแห้งๆเออเดี๋ยวกูเอาขี้ไปใส่ถังแล้วเดี๋ยวมึงเอาไปทิ้งเองนะเว้ยมาโกเข้าใจป่ะ เออได้เลยเพื่อน <laughs> นายไปเก็บขี้นั่นเดี๋ยวฉันเอาไปทิ้งเอง <laughs> ควันขโมง คือกูต้องเอาถังมาใส่ขี้แล้วเอาขี้หายไปแล้วป่ะ มันมีขี้ก้อนหนึ่งตรงนี้ป่ะ ถังเหรอเราต้องรีบเคลียร์ถังเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวฆาตกรขี้มาไล่ล่าเราอ่ะถังถังถังอยู่ไหนวะเออนี่ไง โอ้ my god โอ้โหเดี๋ยวก่อนกูต้องหยิบด้วยมือกูเหรอ ไอ้เชี่ย โอ้เสียงแบบเสียงแข็งมากเลยทุกคนโอ้ my god เออ อือไม่เคยต้องถือขี้ในระยะเผาขนขนาดนี้มาก่อน โทษเทนะบิลลี่ <laughs> เดี๋ยวกูเอาขี้ไปทิ้งก่อน แล้วตอนนี้เรามานั่งไฮตรงนี้ครับนั่งไฮกัญชาเขียวๆเลย เอ้ยเหมือนมีเสียงใครมาเคาะประตูเหรอ ใช่ไหมมีเสียงคนมาเคาะประตูวะ อืม ใครวะเนี่ย เอ้ยมึงเป็นใครวะ ผมไม่คุยกับมึงอะ ไม่อยากให้ใครมาขี้ในบ้านกูแล้ว เพราะฉะนั้นกูไม่รับแขกเลยวันนี้ กูหายเมาแล้ว เอามึงเป็นใครวะเนี่ย เอ้ยบิลลี่เพื่อนยากฉันขอซื้อกัญชาสักสามกรัมได้ไหม ไอ้น้องสามกรัมเลยวะ จัดไปเว้ย ขอให้เขียวจัดเลยเพื่อน <laughs> ไม่เสพก็ค้านี่ทำทั้งสองอย่างเลย ไอ้บิลลี่เอ้ยไม่ใช่กูชื่อบิลลี่มาโกนี่มัน ปิดเพลงนี้มึงไฮเกินไปแล้วนะ จะมามึงไหววะตามึงค้ำมากเลยเพื่อน นะ แล้วไอ้บิลไอ้ไอ้มาโกมันหายไปไหนวะเนี่ย ใครวะเนี่ย เอ๊ะ ลูกค้าเยอะเว้ย สตีฟครับฉันขอซื้อ product ใหม่นะสักห้ากรัม product ใหม่เหรอเดี๋ยวกูหยิบขี้ให้เลยแน่ขอบใจมากโบขายดีมากเลยครับเนี่ยสงสัยสวนหลังบ้านผมที่ทำใหม่นี่ต้องลงกัญชาซะบ้างแล้วเนี่ยปลูกเพื่อสุขภาพขายดีมากเลยครับแต่ว่าเพื่อนเราหายไปเลยนะมาโกมันหายไปนานมากเลยนะเปิดเพลงแล้วไฮต่อ ลูกค้าเยอะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ชื่อวิวครับเอ้ยฉันขอตัวที่แรงที่สุดสักกรัมหนึ่งได้ไหมเพื่อน จัดไปเนาะระวังหมอบคาพื้นนะครับของมันแรงอ่ะ นี่มันต้นหญ้าเปล่าวะเนี่ยเหมือนหญ้ามาก ต้นหญ้าอะไรนี่มันของดีเลยนะเว้ย แล้วก็ขายกันแบบว่าโฉงฉางอุกอาจมาก สงสัยต้องเก็บผลผลิตไปใส่ถุงเสียงอะไรวะเนี่ย แล้วก็กลัวแม่งมารูนี้แหละชัวร์โคตรน่ากลัวเลยเฮีย ฆาตกรขี้ยังไม่โผล่มาเลยนะ ใครเนี่ยโอ้โหใส่ชุดกัญชามาเลยครับลูกค้าเยอะจริงๆเจคอบ เอ้ยบิ๊กบิลลี่ฉันขอห้ากรัม จัดไปน้อง เข้มเข้ม นี่กูมีเงินเท่าไหร่แล้วเนี่ยแต่ว่าภาคละอุ้ยเฮียหนึ่งชั่วโมงถัดมา มาโกยังไม่กลับมาเลยอ่ะฉันว่าฉันต้องไปคุยกับจามาลซะหน่อยแล้ว คือต้องบอกนะว่าเอกลักษณ์ของเกมนี้อย่างหนึ่งก็คือว่าความความเล่าเรื่อง อย่างภาคแรกนี่ก็แบบว่ามีลูกค้าเข้ามาในร้านวิดีโอหลายคนมาก แต่เออแต่มันก็เอาขี้ไปทิ้งนะเราน่าจะไม่ตายตรงนี้ หรือว่ามาโกเพื่อนเราที่ถือขี้ไปจะโดนฆาตกรขี้จัดการกลางทางอย่างนั้นเหรอ เอ้ยนั่งลงบิลลี่ <laughs> แล้วมาดูกันดิฟักตัวแล้วดูหนังกันดีกว่าเพื่อนไอ้จามานี่ไม่ห่วงอะไรเลยครับก็คือเมาแล้วเฮ้ยฉันต้องขายกัญชานะเพื่อนอีกอย่างหนึ่งมาโกยังไม่กลับมาเลยอ่ะโบเอ้ยใจเย็นเพื่อนเขาคงหาอะไรแดกอยู่ข้างนอกอ่ะไอ้หานั่นมันไม่เคยหยุดกินหรอกเพื่อนเฮ้ยเอาจริงนะถ้าหากว่าฆาตกรขี้จับตัวเข้าไปล่ะเพื่อน <laughs> มันไม่มีฆาตกรขี้หรอกเพื่อนมันก็แค่ตำนานเอาไว้หลอกเด็กเท่านั้นมึงไม่ห่วงเพื่อนเลยมึงไม่รักเพื่อนเลยก็ยังออกไปไม่ได้นะครับไปหาอะไรกินเหรอวะแต่ที่นี่น่าจะปลอดภัยแหละเพราะที่นี่ไม่มีขี้ไงถ้าไม่มีขี้ก็ไม่มีฆาตกรไง อุ้ยตำรวจ เฮ้ย เฮ้ยบิลลี่ฉันขอซื้อกัญชาสักสองกรัมเอ้าไอ้เหี้ยตำรวจก็เอาด้วยเหรอเนี่ยเอาจัดครับคุณตำรวจแหมอุตส่าห์มาอุดหนุนกันถึงที่นี่ล่อซื้อปะเนี่ยตำรวจมานะว่าจะมาจับพัทะมาดูตำรวจสายเขียวไม่ใช่สายตรวจแต่ผู้หมวดสายเขียวกูก็ต้องยืนขายกัญชาอยู่นี้ไปเรื่อยๆยืนเรียกลูกค้าเลยดีกว่าว่าหลังมึงถือป้ายหน้าร้านเลยปักเลยว่าบ้านนี้ขายกัญชาอาโกมันไม่กลับมาเลยว่ะก็ยืนเล็กเก้อยู่นี้ ยังไงครับเนี่ยไปคุยกับจามาอีกรอบดิเกิดอะไรขึ้นวะ คุยไม่ได้เลยมึงไม่สนใจใครเลยเนี่ยมึงเมาอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเครียดว่ะเพื่อนขอดูดสักตัวได้ป่าวะ อืม เครียดเครียดเครียดเพื่อนยังไม่กลับมาเลยเครียด
หนึ่งชั่วโมงถัดมา
สองชั่วโมงอะนะที่เพื่อนหายตัวไปนะยังไม่กลับมาเลยนะมึงดูดหนักเหมือนกันนะมึงอะสองชั่วโมงมึงก็ยังนั่งดูดนี่มึง เอาเรื่องนะ ระวังช็อกตายนะมึง คุยกับจามาลดิมึงสองชั่วโมงอะนะเพื่อน เพื่อนเพื่อนไม่คุยเลยเพื่อนไหวปะวะ อย่าเพิ่งช็อกนะมึง ไม่มีใครมาเลยสองชั่วโมงแล้วเพื่อนเรายังไม่กลับมาเลย แปลกแล้วเนี่ยมันนานเกินไปแล้ว ออกไปสี่ทุ่มตีเที่ยงคืนยังไม่กลับอ่ะไม่ใช่แล้ว ตามข่าวหน่อยดิ ถือมีด เกิดอะไรขึ้นวะบ What the fuck เดี๋ยวดิ นี่มัน เพื่อนเรานี่ มาโค ขี้ยัดปากยัดลูกตาด้วย เชี่ย Poop Killer มันมันมีจริงนี่หว่าฉันต้องไปเตือนจาเมา จาเมาเพื่อน
เอ้ยนายดูกลัวอะไรวะเพื่อนตัวสั่นเชียวพักก่อนเพื่อนดูดดูดก่อน
มาโกตายแล้วเพื่อนอยู่ในห้องน้ำฆาตกรมีอยู่จริงฆาตกรขี้
เฮ้ยนายล้อเล่นอะไรของนายวะเพื่อน
เฮ้ยกูพูดจริงนะเว้ยเพื่อนเขาตายแล้วตามมาดิมาดูกับตาเลย
โอเคเพื่อนเดี๋ยวฉันไปดู
มาเร็ว มาดูดิ เร็ว เพื่อน เพื่อนดูดิ เพื่อนมาโกตายแล้ว ดูดิเพื่อน เชี่ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ฆาตกรมันจะมาไล่ล่าเราเหรอกูไม่รู้เพื่อนมึงดูดิขี้ยัดปากเลยอะ ไอ้ยัดลูกตาด้วยโคตรเหี้ยเลย โอ้ยมึงจะเดินตามกูทำไมเนี่ยเพื่อนเราต้องไปจากที่นี่แล้วเพื่อนมาเร็วจะเมาเราต้องหนีจากที่นี่แล้วเฮ้ย มันมาแล้ว มันมาอีกแล้ว ขี้ลอย อีกแล้วเหรอวะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ระวังวังวัง ขี้ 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 เหี้ยหลบแบบ The Matrix ไปโดนหน้าเพื่อนกู ไม่นะนะ นะ อีเอ้ยไอ้ห่าเอ้ยเพื่อนกูตายแล้วเหรอเนี่ยจะเมาจะเมาจะเมาได้ไหวไหมใครมาเคาะห้องอีกวะเนี่ยนี่กูถืออะไรขึ้นมาถือวีดิกมึงยังจะดูดิกเหรอเนี่ย
ไอ้เพื่อนฉันขอซื้อห้ากรัม
มึงยังจะมีกระจายขายของอีกเหรอ ไอ้เหี้ยแต่เราเครียดมากครับเราดูดเนื้อเราดูดเนื้อเพื่อนตายก็ดูดเนื้อ ต้องหนีจากที่นี่แล้ววะ เราอยู่ไม่ได้แล้วเพื่อนเพื่อนเราล่วงไปสองแล้วอะ เฮ้ย เฮียอะไรวะเนี่ย บ้านสั่น เดี๋ยว ทำไมถึงมีขี้เต็มไปหมดอะโอ้ my god เต็มพื้นเต็มบ้าน เฮ้ย มีเสียงตดด้วย ข้างนอกฝนตกแล้ว ขี้เลอะบ้านไปหมดเลย ไม่นะมีห้องนี้ห้องเดียวที่ยังรอดปลอดภัยฉันต้องไปจากที่นี่แล้วล่ะจะเมาออกไม่ได้ จะเมาเพื่อน มาโกเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย ไฟก็เปิดไม่ได้แล้ว เสียงตด เสียงตดมันมาจากไหนเนี่ย นี่ไง ฆาตกรขี้มันโผล่มาแล้ว มึงไม่ยอมกดส้วมอย่างนั้นเหรอ เราเลือกได้สองแบบครับโจมตีด้วยพลังของมาริฮวาน่าหรือวิ่งหนีไปกู นัทปิ่นโตสายเขียวเยี่ยวม่วง ขอโจมตีด้วยพลังของมาริฮวาน่าบิดาแห่งกัญชา นี่คือการดวลระหว่างฆาตกรขี้ กับ เทพบุตรกัญชา ชิมนี่ซะ เฮียวันเนี้ยมาริฮวาน่าจงเจริญข้าขออัญเชิญพลังแห่งมาริฮวาน่าอัดปุนเข้าปอด มึงทำอะไรเนี่ย พลังแห่งมาริฮวาน่า พ่นควันให้ทั่วบ้าน สยบกลิ่นขี้นั่น เฮ้ยตาแดงไอ้เหี้ยตาแดง What the fuck พลังแห่งมาริฮวาน่าทำให้มันตาแดง กูว่ามันนั่งดูดปุ้นด้วยกันแน่เลย อะไรวะเนี่ย นั่นไงไอ้เหี้ย สุดท้ายกูกับฆาตกรขี้ก็นั่งไฮกัญชาด้วยกันที่นี่แล้วมีมาโกนั่งอยู่ตรงกลางด้วยนี่ถือว่าเป็นกู๊ดเอ็นได้ไหมครับเราไม่ตายด้วยขี้แต่เราเป็นเพื่อนซี้กับฆาตกรนี่คือเรื่องราวของ Poop Killer ภาคสองถามว่าเสียดายตังค์ไหม สามสิบ บาทที่กูเสียดายไปกับเกมนี้ จบลงเรียบร้อยสำหรับ Poop Killer 2 นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อคิดดีๆกลับไปนะ เกมนี้ก็สะเทือนใจเหมือนกันนะ สะท้อนสังคมค่อนข้างมากเลยนะครับ ยังไงก็ดูดกัญชาแต่พอดีดูดเพื่อสุขภาพ อย่าดูดแบบเขาเรียกว่าวัดพลังจนเสียสุขภาพ ล้มป่วยเป็นลมไป แต่ว่ามันก็สร้างมิตรภาพได้เสมอครับ แม้แต่กับฆาตกรขี้เองก็ตาม วันนี้นัทปิ่นโตขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้าทางช่องนัทปิ่นโต อย่าลืมคอน อะไรเนี่ยห้า สี่ สาม สอง อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ติดตามอะไรแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ